ปลาแคนดิรูเป็นหนึ่งใน10ปลาอันตรายที่สุดในโลก ด้วยเหตุที่มันเป็นปลาที่ชอบเกาะติดเหยื่อและดูดเลือด และมันยังขึ้นชื่อในเรื่องการบุกเข้าไปในท่อปัสสาวะของมนุษย์อีกด้วย และนี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ปลาชนิดนี้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในปลาที่อันตรายสุดๆ มาดูเรื่องราวของปลาชนิดนี้กัน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับ ปลาแคนดิรูเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแอเมซอน แน่นอนว่าในแม่น้ำมีปลาที่น่ากลัวมากมาย อย่างเช่นปลาไหลไฟฟ้า ปลาปิรันย่า แต่ดูเหมือนว่าปลาแคนดิรูจะเป็นปลาที่ชนพื้นเมืองกลัวมากที่สุด เนื่องจากพวกเขากลัวว่ามันจะว่ายเข้าไปในท่อปัสสาวะหรือแม้แต่ช่องคลอด และมันอาจเข้าไปถึงลำไส้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นมันจะสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสได้สำหรับปลาแคนดิรูจัดเป็นปลาปรสิตชนิดหนึ่ง มีขนาดค่อนข้างเล็ก ซึ่งยาวประมาณ 3-5 เซนติเมตร แต่ก็มีบางชนิดที่ยาวได้ถึง 30 เซนติเมตร หากเป็นตัวใหญ่มันจะไม่ค่อยเป็นอันตรายต่อมนุษย์สักเท่าไหร่ ปลาแคนดิรูเป็นปลาที่รู้จักในชื่อแวมไพร์แคนดิรู นั่นเพราะมันเป็นปลาที่กระหายเลือด พวกมันจะว่ายเข้าหาเหยื่อ ซึ่งปกติจะเป็นปลาชนิดต่างๆ จากนั้นมันจะเข้าไปเกาะติดที่เหงือกปลา แล้วกัดกินเอาเลือดมาเป็นอาหารจนกว่ามันจะพอใจ แต่แคนดิรูบางชนิดก็ไม่ได้กินแค่เลือด อย่างในกรณีศึกษาเมื่อปีพ.ศ. 2564 ที่ตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ของบราซิล เผยให้เห็นวิธีที่ปลาแคนดิรูกัด มันเป็นวิธีที่น่ากลัว ปลาจะเกาะบนผิวหนังของเหยื่อ เพื่อให้ได้รับเลือดและเนื้อมาจนเต็มท้อง แม้ว่าเรื่องที่ปลาแคนดิรูจะกัดมนุษย์โดยตรงนั้นหายาก เพราะยังไงซะมนุษย์ก็ไม่ใช่เมนูหลักสำหรับปลาชนิดนี้อยู่แล้ว แต่หากเป็นซากศพนั้นต่างออกไป นั่นเพราะมีหลายกรณีที่พบปลาชนิดนี้กัดกินศพ และสำหรับวิธีการโจมตีเหยื่อของปลาแคนดิรู แต่ละสายพันธุ์จะต่างออกไปเช่นกัน อย่างเช่นปลาแคนดิรูที่ชื่อว่า ไซทอปซิสแคนดิรู ซึ่งถือเป็นปลาแคนดิรูที่ยาวได้ถึง 15 เซนติเมตร มันจะกัดและหมุนวน จนทำให้เกิดอุโมงค์ที่ลึกเข้าไปในเนื้อเยื่อ ซึ่งมันสามารถเข้าไปในร่างกายของเหยื่อและกินจากภายในสู่ภายนอก ปลาเหล่านี้จะรวมตัวกันเป็นฝูง ซึ่งบางทีก็มีหลายร้อยตัว และพวกมันจะกินอาหารอย่างบ้าคลั่ง ปลาแคนดิรูอีกชนิดคือ เซทอปซิส โอคีคิวเทีย ซึ่งมีขนาดประมาณ 25 เซนติเมตร มันเป็นปลาแคนดิรูที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ วิธีการของมันคือการกัดอย่างรวดเร็วและฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่จะกลับมากัดอีก ตามรายงานปลาแคนดิรูทั้งสองชนิดนี้ชอบกินซาก และรอยกัดของพวกมันก็รุนแรงมากซะจนมีรอยเป็นวงกลมบนกระดูกได้เลย แล้วปลาแคนดิรูที่ชอบโจมตีท่อปัสสาวะมนุษย์คืออะไร หลายคนอาจคิดว่าปลาแคนดิรูที่เข้าไปในท่อปัสสาวะจะอยู่ในสกุลเดียวกับปลาแคนดิรู2ชนิดที่ผมเพิ่งจะพูดถึงไป แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ความจริงแล้วปลาแคนดิรูที่ได้ชื่อว่าเป็นแวมไพร์แคนดิรูจะมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแวนเดเรียเซโรซามันเป็นปลาที่อยู่ในสกุลแวนเดเรีย ในขณะที่2ตัวนั้นจะอยู่ในสกุลเซทอปซิส ความจริงพวกมันไม่ได้อยู่ในวงเดียวกันด้วยซ้ำ ปลาแคนดิรูชนิดนี้คือหนึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กที่สุด มันเป็นปลาที่มีรูปร่างเพรียวแหลม จึงมีแนวโน้มที่จะสามารถเข้าไปในท่อปัสสาวะหรือช่องคลอดได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากพวกมันเป็นปลาปรสิต สิ่งที่มันทำคือการสะกดรอยตามสัตว์หรือแม้แต่มนุษย์ จากนั้นก็เกาะติดเพื่อกินเลือด และเนื่องจากน้ำในแม่น้ำแอเมซอนนั้นมืดมาก ปลาแคนดิรูจะตามร่องรอยของเหยื่อจากยูเรียและแอมโมเนียที่ถูกขับออกจากร่างกายของเหยื่อ คนพื้นเมืองในอเมซอนมักจะเตือนนักเดินทางว่าอย่าปัสสาวะขณะอยู่ในแม่น้ำ เพราะการทำเช่นนี้จะเป็นการเชื้อเชิญปลาพวกนี้ให้เข้ามาใกล้ และเป้าหมายของมันคือจุดที่ปัสสาวะออกมา และเมื่อมันเจอก็จะมีโอกาสที่มันจะบุกเข้าไปในท่อปัสสาวะได้ เมื่อมันเข้าไปได้ มันจะเป็นวันที่เลวร้ายของคุณแน่นอน เพราะมันจะไม่ถอยออกมาแน่ ปลาจะดิ้นรนไปข้างหน้า ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มันไปได้ และเนื่องจากมันมีหนามชี้ขึ้นอยู่บนหลัง มันจะสร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้กับคุณ สุดท้ายเมื่อมันพบที่เหมาะๆ มันจะเริ่มกัดจนกว่าจะได้เลือดตามที่มันต้องการ มีบางคนอ้างว่ามันจะแหวกว่ายเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ ที่ซึ่งมันจะสร้างบ้านใหม่และเริ่มวางไข่นับล้าน ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ มีการรักษาหรือไม่ มีบางกรณีที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จนการรักษาที่ดีเข้าไม่ถึง เหยื่อต้องตัดอวัยวะเพศ และมีที่ต้องตัดแขนขาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเกิดจากอาการเลือดเป็นพิษ ดร.ชาอัลเบอร์แมน ศัลยแพทย์กองทัพเรือสหรัฐ ที่เดินทางผ่านบราซิลและโบลิเวียอ้างว่า เขาได้ทำการผ่าตัดผู้ป่วยหลายรายเพื่อเอาปลาแคนดิรูออกจากร่างกาย มันเกิดขึ้นระหว่างปีพ.ศ. 2453 ถึง 2454 หลังจากนั้นดร.สตาร์คจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้พบกับอัลเบอร์แมนในฟิลิปปินส์ แล้วเขาเขียนว่าเขาทำการผ่าตัด 2 หรือ 3 ครั้ง ครั้งหนึ่งเขาพยายามดึงปลาออกมาจากอวัยวะเพศของผู้ป่วย แต่มันออกมาได้แค่หาง ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องผ่าตัดโดยทำช่องเหนือกระเพาะปัสสาวะเพื่อเอาปลาที่เหลือออกมา มีการรักษารูปแบบอื่นที่รุนแรงน้อยกว่าแต่ใช้เวลานาน ซึ่งเป็นวิธีที่ชนพื้นเมืองใช้ เช่นการใช้ผลฮุยโตะหรือเจนิป้าอเมริกาน่าเอามาบดแล้วยัดเข้าไปในท่อปัสสาวะ หรือใช้ดื่มแทนน้ำชา เพราะน้ำจากผลฮุยโตะจะมีฤทธิ์เป็นกรด เชื่อว่าจะช่วยละลายปลาได้เร็วขึ้น วิธีนี้ได้รับการบันทึกไว้ในบทความปีพ.ศ.
2484 ใน American Journal of Surgery ซึ่งกล่าวถึงกรณีของเด็กชายอายุ 13 ปีเอาไว้ว่า ปลาเข้าไปในอวัยวะเพศของเขา ผ่านไป 30 นาทีหลังจากที่ปลาเข้าไป กางเกงก็เต็มไปด้วยเลือด เด็กคนนี้วิ่งไปด้วยเท้าเปล่า ดูเหมือนว่าเขาจะเจ็บปวดมาก ในตอนนั้นชนพื้นเมืองไม่มีผลฮุยโจะที่เหมาะสม ที่มีอยู่ก็เป็นผลสุกซึ่งใช้ในการรักษาไม่ได้ พวกเขาจำเป็นต้องข้ามแม่น้ำไปเก็บผลฮุยโจะที่ยังเขียว ซึ่งแม่น้ำก็กว้างกว่า 400 เมตร หลังจากที่พวกเขาได้ผลเขียวมา ก็เตรียมยาให้กับเด็กจำนวน 16 ออนซ์ หรือ 454 กรัม ผ่านไปอีก1วัน พวกเขาพบว่าเด็กชายมีร่างกายที่แย่ลงมาก เนื่องจากสูญเสียเลือดไปมาก มีรายงานว่าปลาหลุดออกมาแล้วหลังจากใช้ยาเพียง 2 ชั่วโมง แต่เด็กยังต้องทนทุกข์ทรมานจากการตกเลือด อย่างไรก็ตาม สุดท้ายเขาก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ แม้จะต้องใช้เวลานานก็ตาม สรุปแม้การโจมตีจากปลาแคนดิรูจะเกิดขึ้นจริง รวมถึงการลุกลานท่อปัสสาวะของมนุษย์ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นจะน่ากลัวสุดๆ และมีกรณีที่มันกัดมนุษย์ตรงๆเช่นกัน และเมื่อถูกมันกัดคุณจะสะดุ้งแน่นอน เพราะมันไม่ใช่ปลาที่กัดแล้วจะหลบฉากหายไป แต่มันกัดแล้วจะเกาะติด แน่นอนว่ายากที่จะดึงออก สุดท้ายโชคดีที่ปลาชนิดนี้ไม่มีอยู่ในแม่น้ำประเทศไทย เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องระวังอย่าฉี่ในแม่น้ำปลาแคนดิรูจะเข้าไปในท่อปัสสาวะของคุณ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย